สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อันนี้เราอยู่ที่วัดโคกสมานคุณครับพระอารามหลวงนะฮะอยู่ในเขตของอำเภอเมืองหาดใหญ่ นะครับ
ที่นี่มีอะไรเป็นหน้า มาเที่ยวบ้างครับ
อันนี้ก็คือ ปราสาทสามยอดนะครับที่ดูแล้วคล้ายๆเหมือนกับที่กรุงเทพนะฮะปราสาทพระเทพบิดรนะครับซึ่งภายในก็บรรจุในส่วนของ พระพุทธรูปนะครับรวมถึงในเรื่องของเกจิอาจารย์นะครับที่อยู่ทั้งโซนพื้นที่ภาคใต้แล้วก็บริเวณด้าน ทางเหนือแล้วก็โซนภาคกลางครับอยู่ด้านในครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
อ๋อผมเป็นเพียงกระจกสะท้อนบางจุดที่ คือการแลดวงนี้มันเหมือนกับเกิดเราไปเปิดเผยสถานที่เขามันไม่ร้อย ผมก็เลยเล่นเกี่ยวกับเหนื่อย
เมื่อ
เพราะวันนึงเนี่ยมันเหมือนเราไปบีบแค้นมันถ้าเขายอมให้เราบีบมันพอจะนึกออกไหมครับ เราไม่เจ็บแต่ถ้าเขาเกร็งขึ้นมาเมื่อใดเนี่ย
เออ
เราบีบเนี่ยเราเจ็บ
เออ
พอจะเข้าใจไหมนี่คือเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นเหมือนกันบางคนผมถามว่าอยากได้อะไรไม่อยากได้อะไรไม่อยากได้อะไรไม่อยากได้อะไรผมก็ผมบอกโอเคคุณแม่อยากได้ไม่เปิดครับผมไปแลกกับคนอื่นต่อ
เข้าใจ อ๋อ
พอผมไปแลกกับคนอื่นต่อเราอยากได้มั้งนะปะนั้น
อ๋อ
อืม
เมื่อกันมาปะเนี่ยกินแรกนี่ปราสาทเปิดข้าวมาในนี้ซึ่งปรากฏว่าไม่เข้า เดี๋ยวไม่ได้หยอดเรือนี่ถึง
อ๋อ
นี่หยอดปราสาท
อืมสวยอืม
ซึ่งนี่ทีแรกปลาทำที่นี่ปลาทำกับเซรามิกเฟ่นี่
เนาะ
ช่างที่ทำนี่ชื่อซ่ายัน
อืม
อ๋อ
ทำตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปทำวัดปะโคหลวงพ่อทวดวัด ปะโค
อ๋อ
นี่คืออย่างนี้เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะมีก็เรียกว่าความลับอยู่ตรงที่
อืม
ความลับเหมือนกับถามว่าอยู่ภูเก็ตปะเนี่ย ถามว่าเคยไปไหว้หลวงพ่อแชมมัน
โอ้ไวไว
อืม
ถามมาก่อนที่ไหว้หลวงพ่อแชมมันไปไหว้ใคร
ไวไวไวเจ้าอาวาสแต่จำชื่อท่านไม่ได้แล้ว
คือต้องอาจากอดีตและหลังจากนั้นจนสุดท้ายหลวงพ่อแชมจากหลวงพ่อแชมก็ขึ้นเป็นยอดเจดีย์น่านต่อได้ยอด
เออ
คือทุกอย่างมันมีศาสตร์และศิลป์มันเหมือนกับทำโน้นทำนี้
อืม
มันก็นำปนีนะลองไปเอาพานพระไตรไหมก็ทื่อเลยล่ะแล้วภาพช่วยว่าเดิมล่ะ
เออ
ตอนช่วยกันหน่อยดินู่นพระไตรที่ฉันตั้งไว้
อืม ช่วยแนะนำที่นี่เป็นภาษาใต้ต่อเลยครับ
อ๋อแนะนำภาษาใต้
อ๋อ
ตรงมีอะไรในนี่นะครับ
ป่ะ
เอาเลยครับ
เออ
เนี่ยนี
เอาเลยครับ
ด้วยเนาะ
่ ซูมเห็นไหมครับตรงนี้
ได้เลยครับอาจารย์เดี๋ยวอินเสิร์ตได้
องค์พระปรางสร้างยอด
องค์มาปางสาม
ไหนครับพระปราง
นี่กับเป็นไฟที่เขาจานไว้และเป็นคำกลอน
ยอด เออ
จริงๆเลยวัดนี้เป็นวัดร้างนะครับเป็นพานเลยว่าหรือว่าเฉพาะพระไตรนั่นทั้งพานเลย และจะสวย
อืม
ก็คือเป็นวัดดังเดิมของเมือง
เมืองสงขลา
หาดใหญ่
หาดใหญ่
ครับก็คือคนที่สร้างวัดก็คือหลวงพ่อปาน
อืม
แต่แรกหลวงพ่อปานอยู่ที่วัดคลองเรียนนะครับเป็นวัดแรกของเมืองหาดใหญ่หลังจากนั้นฐานก็มาสร้างที่นี่
อ่าฮะ อ่าฮะ
พอสร้างที่นี่จะจนมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยก็ชื่อวัดโคกสมานคุณ
อืม
นั่นคือตรงเนี้ย
อ๋อ
วันเวลาผ่านไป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 นะครับจนปัจจุบันเราเห็นถึงเสนาสนะอะไรต่างๆนี่วิจิตรพิสดาร
เออเก๋
มากๆนะครับนี่คือนี่
ไป
ยุคนึงที่เจริญรุ่งเรืองมากไม่ว่าใครมาจากกรุงเทพจะต้องมาพักที่วัดนี้
อื
อืม
ม
นะครับคนที่มารถบัสเราได้ต้องมานอนนี้นักท่องเที่ยวมาลงมาเลต้องมานี้ซึ่งพระเกจิที่ดังที่นี้ก็คือนอกเหนือจากหลวงพ่อปานที่สร้างวัดสร้างว่าอะไรก็คือพ่อตันจันพ่อตันจัน
อืม
อืม
นี่คือจะแลดวง นะครับไม่ความมาตั้งชื่อลูกตั้งชื่อร้านนี่ลูกศิษย์พ่อตันจันพี่นั่นคือตรงจันนี่คือปลาพระท่านอยู่
อ๋อ
จริงๆแล้วเป็นวัดราชที่ค่อนข้างที่จะ อดีต ท่านเจ้าคุณนะครับอดีตเจ้าคุณอดีตเจ้าวัดองค์โกนนนุ่นนะครับผมจำชื่อท่านไม่ได้แล้วครับท่านเต่งกลอนแล้วก็ให้รัชกาลที่9ถวายรัชกาลที่9ต่อมาก็คือรัชกาลที่9เห็นปุ๊บก็คือเอา ทำบุญมากับวัดนี้ให้เป็นวัดหลวง
โอ้
อืม
ดีจัง
<laughs> กันโดยประโยคนั้นก็กลายเป็นวัดนี้ก็กลายเป็นวัดหลวงไปโดยปริยายจนทุกวันนี้ก็มี
กี่ปีมาแล้ว กี่ปีมาแล้ว
นานจะวู้เลย <laughs> ซึ่งที่นี่วัดนี้ทุกวันนี้ก็มีเจ้าคณะจังหวัดอยู่ที่นี่นะครับวันนี้ท่านก็ไปกินนิมนต์ข้างนอกถ้าอยู่ก็จะได้นิมนต์ให้ท่านมา
เออ อ๋อค่ะ
ในคือตรงจุดนั้น นะก็เป็นแหล่งหนึ่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สมควรมาหาดใหญ่เลยต้องมาวัดนี้ที่คาดไม่ได้คือถ้ามาจากสนามบินก็คือวัดหาดใหญ่ในแล้วก็
แล้ว
วัดโคกสมานคุณถ้าข้ามผ่านต่อเดียวนี้ก็คือเข้าเมืองหาดใหญ่ไส้หนึ่งไส้สองไส้สามนั่นคือยานธุรกิจ
อืม
ค่ะ
นั่นคือตรงจุดนั้นครับจริงๆเลยหาดใหญ่มีของดีเยอะแยะที่
อันนี้ชื่อวัดเต็มเต็มชื่อวัดเลยนะ
วัดโคกสมานคุณ
วัด
อืม
โคกสมานคุณ
โคก
พระอารามหลวง
พระอารามหลวง
พูดกลางเลยอาจารย์พูดกลางเผื่อ
แม่พูดใต้ก่อนนะครับ
ไม่เขาอยากให้พูดใต้
ต่อ
แรงตาย
แล้วเรื่อง
เขาอยากให้พูดใต้
อ๋อนี่เป็นนี่เป็นพระ หลวงพ่อที่มี
ตายแล้ว นั่นละ
นี่คือหลวงพ่อทวดนะครับก็มีชื่อข้างหลังนี่เป็นชื่อคนมาเลทั้งเพศนะครับ
ฮัลโหลครับ
คนสร้างเหรอ
หลวงพ่อทวด คนสร้างนี่คือเป็นนี่เป็นคนสร้างก็คือ ชื่อ
แสดงว่าเขานับถือนะ
นับถือครับคน
โอ้
จริงถ้าไปปุ่นเขาลาวนี่เก้าอี้มาหนังอะไรต่ออะไรเนี่ยคือส่วนมากจะเป็นคนต่างชาติขึ้นมาเลสิงคโปร์พี่
โอ้ โอ้เขานับ
เพราะคนพวกนี้เขาจะนับถือจริงๆเนี่ยเขาใจความสำคัญจริงๆนี่คือตรงจุดนั้น
อืม อืม อันนี้เทียอาจารย์
นี่ก็คือนั่นชื่อนั่นก็คือชื่อหลวงพ่อทวดนี่คือหลวงพ่อตันคลายนั่นข้างหลังก็คือเป็นชื่อเป็นภาษาอังกฤษที่เขาเขียนไว้ ไว้นั่นคือส้นคันเทมเพิลนั่นก็คือวัดส้นคันนี่เกจิต่างๆต่างๆนี่คือตรงจุด
คนมาเลนั่นแหละจำนวนมาก เขานับถือไง
นั่นแหละ มีใครจะรู้มั้งว่าลองนับเลยชองนึงมีกี่องค์กี่แผ่น
ไอ้ยะ
นี่คือจุดนี้ครับนี่หลวงพระ
535
ฝรั่งเยอะแยะหมดในนี้เวลาก็ทำพิธีปลุกเสกพระกระเสกกันในนี้
นี่
อืม
ได้นับไว้ว่ากี่องค์เนี่ย
นั่นนี่คือกิจกรรมที่ทุกคนมาแล้วลองนับดูดิว่าช่องหนึ่ง
อืม
นึงได้สักกี่องค์นั่นคือตรงจุดนั้นครับ
อืม
เหมือนใช่ได้
นักกีฬาพระเราอยู่นะ เมื่อกี้ก็ไปบอกพระแล้วผู้ช่วยเจ้าว่า
เอา
ได้คุณถ่ายไปเลย
ไม่สบาย
ไม่ยืน
ตั้งกล้องไว้
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลทางเหนือก็มีภูเขามากมาย จาก